เราอยู่ที่เมืองพะโคครับ เมืองหงสาวดีโบราณของพวกมอญซึ่งกษัตริย์พม่าทุกพระองค์ต่างหลงไหลอยากเอามาเป็นราชธานี เราต้องนั่งรถมานะครับ จากย่างกุ้ง สองชั่วโมง คนละสามสิบสองบาท เมืองนี้มีพระนอนตาหวาน
ท่านเวสสันดร
มีพระราชวังซึ่งอยู่ติดกับ
ที่ ดีก็
พระธาตุมุเตาเลย
มีการสร้างพระพาไปจะมี
นี่คือเจดีย์ชเวมอดอนนะครับ หรือพระธาตุมุเตา มุเตาในภาษามอญแปลว่าจมูกร้อน ซึ่งเราจะต้องแหงนมองเพราะว่ามันสูงมากสูงกว่าชเวดากองอีกครับ
เมื่อ เมื่อหนึ่งร้อยห้าปี
นี่คือยอดเจดีย์ที่หักลงมาคราวแผ่นดินไหวเมื่อ หนึ่งร้อยห้า ปีที่ผ่านมา และนี่คือเรื่องราวต่างๆจากจิตรกรรมทางขึ้นนะครับ
เจดีย์ และนี่คือซุ้มระฆัง
มี
ของ
ซุ้มระฆังของพระเจ้าธรรมเจดีย์สร้างถวาย
เจ้า จากพระธาตุ
และพระองค์ก็ทรงสร้างถวายเจดีย์ชเวดากองด้วยนะครับ อีกระฆังหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าตะเบ็งชเวตี้ยุวกษัตริย์หนุ่มแห่งราชวงศ์ตงอูเลือกเอาสถานที่นี้นะครับ เป็นสถานที่เจาะพระกรรณเพื่อเข้าสู่วัยหนุ่มของประเพณีโบราณของพวกพม่าครับ
ที่จะเริ่มต้น
ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้นะครับ ผมจะอัปเดตเรื่องประวัติศาสตร์ของพม่านะครับ กับอยุธยาบ้านเรามาให้รับชมครับ
กล่าวถึงว่า